Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเบลนะคะในเกมนี่เลย อนุบาลบันบันนะคะทุกคนในภาคที่สองแล้วนะคะทุกคนภาคที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะคะ ในคลิปนี้เลยนะคะ ในภาคที่หนึ่งนะ จะได้ไม่ขาดตอนนะคะ ในภาคที่สองนะคะ นี่เลยก็เป็นตัวเกมนี้นะคะ ก็ใครที่อยากเล่นแบบเบลนะคะ ก็ไปโหลดกันได้ใน Play Store นะคะก็ภาคหนึ่งเนี่ยเขาจะเปิดให้เล่นฟรีนะคะ ส่วนภาคที่สองเนี่ยจะเสียเงินในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีภาคที่สามด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เบลยังหาไม่เจอนะคะ ว่าภาคที่สามอยู่ไหนเนาะ ตอนนี้น่าจะมีแค่สองภาคนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะทุกคน เปิดมานะคะ เหมือนว่าเราจะอยู่กันในห้องครัวหรือเปล่า ห้องเหมือนจะจัดงานจัดงานเลี้ยงกันนะทุกคน แล้วก็มีนาฬิกาตัวเดิมนะคะทุกคน เราจะเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นต่อไป หูก็อย่าง อุ้ยโต๊ะหาย โต๊ะหายไปอีกแล้ว แล้วก็มืดนะคะ แล้วเหลืออยู่โต๊ะเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน อ่า ตอนนี้เราเข้ามากันในตัวเกมนะคะทุกคน อันนี้จากความเดิมที่แล้วที่เราโดนยักษ์เขียว อุ้ยนี่ไง จากความเดิมที่แล้วนะคะ ที่เราโดนไอ้ตัวเขียวเนี่ย มัน มันไอ้นี่เนาะ แล้วมันก็ตกลงมานะคะ ดูมือมันดิทุกคน เต็มไปด้วยเลือดเลย แล้วดู มันโดนทับมันตุยหรือยังเนี่ย อุ้ยมีคีย์การ์ดตรงนี้ด้วยทุกคน โอเค ก็นะคะทุกคน ถ้าผู้ติดตามเบลครบ หนึ่งพัน คนนะคะ เดี๋ยวเบลจะมาแจก Robux อีกนะคะทุกคน คราวนี้จะแจกหนักกว่าเดิมจากรอบที่แล้วนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขอขอบคุณ หกร้อย subscribe นะคะ ก็มุ่งสู่ เจ็ดร้อย subscribe นะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เปิดเรียบร้อย ยังมีอีกอันนึงนะคะทุกคน ตอนนี้เหมือนว่าโดรนของเรานะคะ ใช้ไม่ได้นะ เออ พังแล้วหรือเปล่าง่ะ โห ทุกคน มันเหมือน เออ เป็น เบลนึกว่าจะเป็นแบบ เออ อันเล็กๆเนาะ แต่ความจริงแล้ว มันกว้างมากเลยนะ โรงเรียนแห่งนี้ กว้างแบบกว้างมากๆเลยทุกคนดูตึกดิ อันนี้มีคีย์การ์ดสีชมพูนะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บกันเลยนะ แล้วอันนี้มีเหมือนใบอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่ง ซึ่ง เอิ่ม แปลภาษากันเอาเองนะคะทุกคน โอเค ส่วนอันนี้เหมือนว่าต้องใช้คีย์การ์ดสีชมพูนะทุกคน อ่า ใส่เข้าไปเลย แล้วจากนั้นอะไรต่อ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคน อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินตามไปเลย มืดตึ๊บเลยทุกคน ทำไมไม่เห็นมีไฟเปิดเลยล่ะ อันนั้นในนี้ โอ้โห นี่ไงไฟเปิดแล้วทุกคน ในนี้เหมือนว่าเราจะยังไม่มีคีย์การ์ดนะทุกคน เราต้องทำไง เหมือนว่าเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน โอเค อันนี้สามารถเลื่อนได้นะ เลื่อนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะก็อย่างที่ทุกคนจากภาคที่แล้วนะคะ ที่เออมีคนคอมเมนต์นะว่า เออมันดูบังคับยากจังเลยภาคที่แล้ว ก็ใช่ค่ะ ภาคหนึ่งก็คือโคตรบังคับยากเลยค่ะ ทุกคนบังคับแบบยากมากๆเลยนะคะ แต่ยังโชคดีนะคะ ที่นกมันไม่ไล่เรา เพราะมันติดบั๊กค่ะ อุ๊ย ทุกคนเห็นเลยไหม ไอตัวนี้ น่ากลัวมากๆเลย มันมาแอบมองเรามันจะขึ้นมาไหมเนี่ย อันนี้นะคะ เราต้องมากดปุ่มอันนี้นะคะ แต่ในภาคที่สองนะคะ ก็คือมันไม่บังคับยากเหมือนภาคแรกนะทุกคน เพราะว่ามันแบบ มันไม่จำเป็นต้องกดไอ้วงกลมเนี่ย หันซ้ายหันขวาเนาะ เราหมุนหน้าจอมันก็หันได้เลยนะคะ แค่กดเดินแค่นั้น ไม่ยากนะ ภาคสอง ภาคสองไม่ค่อยบังคับยากเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวเนี้ยมันจะขึ้นมาหาเราไหม อย่าขึ้นเด้อ อย่าขึ้นเด้อ อันนี้อะไรเนี่ย หายไปยังอ่ะ อุ้ยหายไปแล้วทุกคน อันนี้เหมือนว่าเราจะอยู่กันใน ห้องสำนักงานอะไรสักอย่างนะคะ ตอนนี้เรา ต้องฟังไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ อ่า เขาบอกว่า เขาบอกว่า เดี๋ยว สรุปทีเดียวดีกว่านะคะทุกคน เขาบอกว่าเขาจะเปิดประตูให้เราห้องหนึ่งนะคะ เราต้องมา say hello กับเออไอ้เจ้ากล้องตัวนี้เพื่อแสดงตัวตนว่าเราเป็นคนนะคะทุกคน โอเค ห้องนี้ไง จากนั้น อุ๊ย เดี๋ยวทุกคนห้องนี้มันคุ้นๆไหมเหมือนในกล้องวงจรปิดตอนต้นเกมเลยทุกคน อ่า มันมีคำว่า Happy Birthday นะคะ เหมือนจะเป็นวันเกิดของใครสักคนนึงนะคะทุกคน นี่เค้กยังอยู่เลยน่ากินจังเลยเนี่ย อ่า อันนี้ เอ้ยนี่ไง นะ เราเปลี่ยนหัวของโดรนเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราต้องใช้คีย์การ์ดเหรอ อ่า แล้วจากนั้น นี่ไง เจ้าโดรนน้อย ฉันคิดถึงนายมากๆเลย ฉันนึกว่านายอาจจะพังไปซะแล้ว ตกแรงขนาดนั้น ขนาดเจ้าเขียวยังตุยเลย อันนี้เดี๋ยวเราใช้โดรนนะคะ ในการกดปุ่มนะคะทุกคน อ่า ใช้ดีนะคะทุกคน ในภาคนี้เนี่ยลองไปเล่นกันได้นะคะ ก็ในภาคที่สองนะคะ จะเสียเงินที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ในการดาวน์โหลดนะคะทุกคน เพราะว่า ภาคแรกเนี่ยจะเล่นฟรี แต่ภาคที่สองเนี่ยจะเสียเงินนะคะ ภาคที่สองเนี่ยบังคับไม่ยากนะคะทุกคน บังคับง่ายเลยนะ อันนี้เหมือนว่าเราจะต้องเรียงลำดับนะคะ จาก จากอะไรจากน้อยไปมาก ให้เรากดปุ่มนะคะ จากน้อยไปมาก นี่ไง มันมีแถบสีอยู่นะคะ ทุกคน แถบสีของเจ้ากระดานก็คือตรงนี้นะคะ นี่ไงบนพื้น โอเคเดี๋ยวขั้นแรก อันนี้เลย อันนี้คืออันแรกที่น้อยสุดนะคะ ทุกคน แล้วต่อไปก็คืออันแรกนะคะ อันที่เยอะกว่าอันเมื่อกี้นะคะ ก็คือจากน้อยไปมากนั่นเอง ตามหมายเลขตรงฝั่งนี้เลยนะคะ นี่เลย โอเคทุกคน เรากดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ประตูเปิดแล้ว อันนี้มีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย อ๋อมีคีย์การ์ดสีเขียวปะ ใช่ คีย์การ์ดสีเขียวนะทุกคน อันนี้คีย์การ์ดสีเขียวต้องไปเปิดตรงไหนอะ น่าจะมาเปิดตรงนี้นะคะทุกคน แล้วทุกคนดูนี่ โอ้โห นี่ไงไอตัวที่เราเจอนะคะ น่าจะเป็นเออสไปเดอร์แมนเหรอ เออเป็น น่าจะใช่นะคะ แล้วนี่คือผู้ว่าการอำเภอนะคะ ผู้ว่าการอำเภอ <laughs> แปลกๆไหม หรือพูดผิดหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไง โอ้ เจ้าตัวนี้ แล้วก็ เออ ผู้ว่าการอำเภอนะคะทุกคน แล้วก็ อุ้ยมีหอยทากด้วย ทำไมภาคแรกเราไม่เห็นนะ มันเพิ่มเติมมาเหรอ อ่า โอเค เปิดมาแล้วไงต่อล่ะ บังคับไม่ยากนะทุกคน แค่แบบต้องแบบบังคับดีๆอ่ะ แต่ก็ไม่ยากเท่าเหมือนภาคแรกนะ อันนี้เขาบอกว่าให้เรานะคะ เออ อะไรอ่ะ ระวัง ระวังอะไรข้างบนเนี่ยแหละทุกคน ให้เราระวังอะไรอะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เบลด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเราจะผ่านแล้วโรงเรียนอนุบาลบันบันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้เบลไปก่อนนะ บ๊ายบาย